ลงทอดเลยครับ ก็นับ1 15ก็เอาขึ้นเลยพี่เอิร์ธนี่ดูดิสีมันก็จะสวยแบบนี้เลยพี่เอิร์ธใช้กระเทียมสับ300 กรัมครับ จินดาแดง150 กรัมครับ เราก็จะผัดนะครับตัว พริกกระเทียมให้ส่งกลิ่นหอมๆหอมๆก่อนเลยครับด้วยหมูสับ2 กิโลครับใส่ไปเลย นี่เราก็จะผัดนะครับตัวหมูสับนะครับให้มันสุกได้ที่ก่อนเนาะ
น้ำตาล60 กรัม
โรยไปเลย
ซอสหอยนางรม120 กรัมครับ
ใช้เป็นเต้าเจี้ยวด้วยนะครับนะน้ำบวกเนื้อ
นี่
100 กรัมครับ
นี่
ใส่ไปเลยตัวนี้จะหอมรสชาติให้เข้ากันก่อนโอ้โหเมนูนี้ง่ายมาก มะเขือยาวที่เราทอดเตรียมไว้เลยพี่เอิร์ธมา
ปรึ้ม
ใส่ไปเลยนี่ ผัดมะเขือยาวหมูสับ
บอกเลยน้ำ
อันนี้คือไอโหระพาตามชอบได้เลยครับโรยไปเลย นี่ ตักให้เบิร์ดชิมหน่อยโอ้โหวิเศษหมูสับ
ผมกินจริงจังเลยนะวันนี้ ลงท้องครับ
นะ
โดนมะเขือโดนโหระพา